พี่บอกไว้เลยนะว่าน้องพี่อะโสดแล้วก็เป็นคนดี แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ present ดีกว่านี้ก็คือเย็ดโหดด้วย
น้าเคยลองเหรอ
ไม่เคยครับผม
อ๋อแล้วน้ารู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อคลิปมีครับ
ฮะ
มีคลิปครับ
อืม อันเนี้ยเรื่องจริง
เราปล่อยเมาส์ก่อนแล้วก็ปล่อยได้
เรื่องจริงคือยังไงอ่ะสรุป
เวลา
ก็เอลดีไงคะไม่เชื่อก็ไป
ใช่ใช่พี่ต้องปล่อยเมาส์ด้วยตอน
ไปอะไรไปอะไรอ่ะ เราฟังคำตอบมาอยู่
อย่าไปว่าเขาเลยพี่
มีปืนเหรอมีปืนเหรอ
พี่เห็นพี่เพิ่งจะออก
อ๋อเหรอ
ผมต่อยพี่เลย แล้วผมใช้หมัดเปล่า
อันนี้จริง
นี่
ไม่รู้จะพูดตอนไหน
อุ้ย
แต่มึงล่วงแต่มึงล่วง
เฮ้ย
เอาสามดีกว่าได้เราเตรียมกัน
ลืมไป
ได้
อยากลองกันพวกเกาะแตกนะเอา
คือพี่
เฮ้ย
อยากลองวิชาใช่ไหม
อุ้ยเสน่ห์แรงจัดไอเรื่อง
เฮ้ยขอเลื่อนหน่อยเลื่อนไปเต็ม
ไม่ไรพี่
ไอเรื่อง
ครับ
กูถามจริงๆเลยนะ
329
ครับ
วิปเปอร์นะ อันนี้รวมไปด้วยปะเนี่ย
รวมอะไรอ่ะ
เอ้าเหมาจ่ายไง two way two way
ไม่มีครับ
รักล้นจอหรือเปล่าถามจริง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหลือใช่ไหมซาร่า
ไม่มี
เอาซาร่า
เหลือทีเดียว
เฮ้ยดูดิเขาเขินไอเรื่อง
พี่บิลลี่กิ้งเลยเหี้ย
ไอเรื่อง ซาร่า
อะไรวะ
รักล้นจอปะเนี่ย
น้าเราต่อยกับผมไหม
มาดิ
เอ้ยพี่เกินไปเปล่าพี่ท้าน้าต่อยเลยเหรอ
ใช่แค่งงว่าทำไมยิงขวาแล้วมามันไม่ดูดวะ เนี่ยไม่ดูดเลยวะ
ไม่พี่ต้องหันเมาส์ให้ตรงพี่ต้องหันเมาส์ไปด้านหน้าของน้า นั่นแหละ
มันไม่ดูดไปพี่อะไม่ดูดพี่อะไม่ดูด
ไม่พี่ต้องหันเมาส์แบบเอียงไปตามไปด้วยถ้าสมมติน้าหันไปทางไหนอ่ะ
อ่ะฮะคือยังไงคือตัวไม่ต้องไอ้นั่นก็ได้เหรอ
พี่แบบว่าพี่เงย
เห็นปะมันไม่สุดอ่ะมันไปไม่สุดอ่ะ
พี่เงยหน้ามองดินเลยให้เห็นแต่หัวเลย เห็นแต่หัวพี่อ่ะ แล้วพี่ก็หันเมาส์ให้มันตรงกับทางน้า
มันดูดไม่ไปเว้ยไม่รู้เป็นไร แต่พอมันดูดปุ๊บใช่ว่าจะไปครึ่งเดียวเว้ยของพี่อ่ะ เอาดีกว่า
วิธีการต่อยเหรอ
เฮ้ยสรุปยังไงตอบหน่อยดิ
แล้วกูอ่ะแล้วกูเห็นนะเวลาคือมันต้องปล่อยคลิปตัวเดียวใช่ปะเวลาแบบจะโดนจะก่อแตกใส่เขาอะใช่ปะ
ชิปกับ W พี่
ต้องปล่อยทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
มาลองดิมาลองดิ
โอเค
ได้ ได้ผมเก็บ
น้างอนเลยอ่ะ
โอเค แม่งหยิบโทรศัพท์คุยกันกูรู้
ไม่มีไม่ได้คุย
ไม่เอาพี่เหรอ
ไม่ได้คุยค่ะหนูคุยดักแชทอยู่
มันเอาแต่ ไม่ต้องไม่ต้องหยิบพร้อมกัน
ไม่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 จริง ๆ ค่ะ
เมื่อกี้ปล่อยแล้วมันไม่นั่นวะไม่
แล้วเอาสรุป
ไม่ โกหกหนูไม่โกหกนะหรอก
สรุปยังไงเรา
ลองดิ
อะไรเหรอ
เราสองคนมี something ไหม
อ๋อ ยังไม่ได้เช็คของเลยค่ะนะ
ไม่ใช่บางทีอะแบบรักล้นจออะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ฮะ
ถ้าพี่จะเอาสูตรผมอ่ะคือพี่กด shift กับ W ย้ำไปสองที
มีป่ะถามหน่อยอาซาร่าพี่ถามจริงๆพี่บอกไว้เลยนะ
ไม่รู้ค่ะ
ว่าน้องพี่อะโสด แล้วก็เป็นคนดี
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ present ดีกว่านี้ก็คือเย็ดโหดด้วย
น้าเคยลองเหรอ
ไม่เคยครับผม
อ๋อ แล้วน้ารู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อคลิปมีครับ
โอ้โห
มีคลิปครับ
อืม
คือ
ประสาทสัมผัสมาอยู่นี่หว่า
ล่าสุด
ใช่
น้องพี่มันก็ไปทำเขาคางเหลืองอะ
คางเหลืองคือ
มันมี
ก็ตอนแรกเล่นท่าหมาอยู่แรงไปหน่อย
เพราะกูอยากแบบ
หลุดไงลื่น ไปฟาดกับขอบเตียงคางเหลืองเลย
มาลองดิ
เยี่ยผมก็แตกโตตรงก็แตก
จะรั่ว
เล่นเล่น
แล้วซาร่าคิดว่าไง
อ๋อ
เนี่ยทำไมมันไม่เซวะ
ซาร่ารับแรงสะเทือนระดับ8ลิตรได้ไหม
อืม
โอเคถือว่ากูยังสู้ได้
หมาโคตรโหดเลยเฮียพี่แม่งโคตรโกง
กูยังสู้ได้อยู่
อ้าว
ไอ้เมื่อกี้มึงใส่เต็มปะเนี่ยไม่อ่อนเนื้อไม่อ่อนนะ
ไม่อ่อน
คิดว่าไงซาร่า
สนับพี่ต่อยให้กี่ทีเอง
ไม่ก็อยากรู้ไงกูอยากลองไงคนอื่นมาต่อยเก่งไอ้เหี้ยกูต่อยไม่เป็น
อึ้งไปแล้วร้องไห้ไปแล้วซาร่า
ขา
รับไม่ได้เหรอ
เออ
ฮะเรารับไม่ได้เหรอ
โอ้โหแค่ธรรมดาเนี่ย
อันนี้เราเงียบทำไมอะเรา
ปิ่มอะคือเลือด0.1อะกูบอกให้
มันอยู่ในมันถ้าสมมติถ้าพี่พลาดอ่ะก็ซวย
เราอึ้งเหรอซาร่า
ไม่แต่คือถ้าเกิดแบบพี่ไม่แอนไม่เห็นปะพี่ไม่ค่อยแอนเลยเพราะอะไรวะ
ไอเราก็นึกว่า
ไม่ค่อยแอนคืออะไรวะ
คือหลังมันไม่ค่อยแอนแบบที่จะสวนก่อแตกได้อะ
หลังไม่ค่อยงอ
ไม่เขาดี
เอาใหม่ดิ
ไม่ค่อยเซเหรอ
เออเอามาเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
อะไรนะยิกย่อย
นะเขาดี
อ๋อ ดีไม่ห่างเหินเหรอ
เขาดีแต่ปากอะนะเอาตรงๆหมายถึงซาร่า
หมายถึงใคร อ๋อ
ไม่ใช่ดีแค่ปากนะคะ เอวก็ดีค่ะ
กดไม่ทันเว้ยเซน
โอ้ตะกี้ถามยังมาเลี่ยง
พี่ต้องห้ามคลิกรัว
เล่น
คือถ้าเป็นหมัดเปล่าทันนะ
ก็ขอคิดมุกหน่อยได้ไหม
อ๋อคือต้องแบบต้องปล่อย
เอาเรื่องจริงดีไม่ต้องคิดมุกแล้ว
อันเนี้ย
ต้องปล่อยเมาส์ก่อนแล้วก็ปล่อยได้
เรื่องจริง
เรื่องจริงคือยังไงอ่ะสรุป
เวลาก็แตก
ก็เอวดีไงคะไม่ใช่ก็ไป
ใช่ใช่พี่ต้องปล่อยเมาส์ด้วยตอน
ไปอะไรไปอะไรอ่ะเราฟังคำตอบมาอยู่ เป็นชิบหายเลย
ไปถามหยอยๆสิอย่าไปดู story มาแล้วนี่เอลดีไหมล่ะ
เนี่ยไม่มันไม่นี่วะฮิวดิ
อ๋อนะ
นี่พี่ต่อยหมัดเปล่าเอาหมัดเปล่า
อันไหน
อ๋อพี่ดูแล้วเหมือนกัน
ไม่มันต้องสนับดิพี่เพราะพี่ไม่ต่อยหมัดเปล่าอยู่แล้วน้องเอาสนับ
ไม่จะให้พี่ลองจะให้พี่ลอง
ต่อยหมัดเปล่า
แต่ว่าเราอ้วนไปหรือเปล่า
แตกไง
ใช่เหรอ
ที่มีฟันสองซี่ใช่ป่ะที่พ่นน้ำอยู่ในน้ำมันอยู่ในสวนสัตว์เอาได้คนละคลิปเหรอ
ใช่ป่ะพี่กดชิป W 2ทีกด2ทีอ้าว
ยังไงนะชิป W ชิปพร้อมกันเหรอ
นี่พี่นี่พี่กดชิปกับ W ย้ำไป2ทีแบบกักกักเงี้ย
มึงไม่ใช่โนหนึ่งอีกต่อไป
มันจะเด้ง
ยุคนี้มันเป็นยุคของ บาสเรือง
เนี่ยเห็นว่ามันจะเด้ง
บาสเรืองเหรอ
แต่พี่ต้องหันหน้าจอ
ผมถามเขาเขาบอกว่าเขาไม่นะ
โอ้ปากมันดีต้องถามคนชื่อซาร่าเนี่ยเดี๋ยวก็รู้
อ๋อ
เห็นปะ
ผมว่าน่าจะไม่เหลือ
ไม่มี
ปั๊บเนี่ย
ไปดีกว่าเจอกัน
แต่ถ้า
ไม่มีนะ
แก้หมัดมันแก้หมัด
ฝันดี
อ่าฮะ
แต่มันยาก
ยากอยู่ ช่างแม่ง
ถ้าพี่
ต่อยช้าต่อยเร็วต่อยช้าต่อย
บอกเลยแม่งหอน
ใช่เดี๋ยวพี่จะหันแค่ก่อแตกแล้วพี่ไปสนหมัดเร็วหมัดช้าเฮียเราอยากก่อแตกได้เดี๋ยวจะได้สวนได้ครับ สนับขาวกลัวขอให้ได้สวนก็พอ
ขอตีทีนึงได้ป่ะพี่บิลลี่
ไอแวน
ครับ
มึงสนับอยู่มือปะ
มี
แหลกมาหนึ่งหนึ่งกูดิ
โอ้ผมจะสู้ได้เหรอวะ
ลองดูไม่มึงต่อยเก่งนี่พี่ต่อยไม่เป็น
แต่พี่ต่อยน้อย
ใช่เหรอ
Everything you know is in your mind.